หกรรมที่จะมาในระยะเปลี่ยนผ่านก็ต้องทำได้เนาะดังนั้นมันเลยต้อง คิดให้ละเอียดมากๆว่าเงินที่มันมีน้อยเนี่ยจะใช้ยังไงให้มันคุ้มค่าที่สุดนะคะเราต้องเห็นการอุดหนุน อุตสาหกรรมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ว่าอะไรนะคะแต่เป็นเพราะว่า ประเทศไทยเนี่ยกำลังเข้าร่วมกับ โครงการของ OECD โครงการหนึ่งที่บอกว่าทุกประเทศทั่วโลก ต้องเก็บภาษีเท่ากันหมดนะคะก็คือเก็บได้ขั้นต่ำที่ 15% ใครจ่ายต่ำกว่า 15% ต้องมาจ่ายเพิ่มนะคะ ดังนั้น โครงการต่างๆของ BOI สิทธิประโยชน์ต่างๆที่เคยยกเว้นภาษีให้กับ บริษัทต่างชาติบริษัทไทยต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้อีกต่อไปนะสมมติ BOI บอกว่าไม่ต้องเสียภาษีเป็นเวลา 8 ปีนะคะแต่ว่าพอเรามาอยู่ในเครือข่ายของ OECD บอกว่า 0% ไม่ได้สุดท้ายคุณต้องมาจ่ายให้ครบ 15% อยู่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยสิทธิประโยชน์ของ BOI เนี่ยไม่มีประโยชน์แล้วเราต้องหันหน้าเข้ามาเริ่มในการที่จะอุดหนุนด้วยเม็ดเงินมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่เงินมันก็มีอยู่แค่นี้ ดังนั้นต้องเลือกถูกไหมจ่ายจ่ายแจกจ่ายแบบว่าไม่สนว่าใครเข้ามาก็ได้ FDI หน้าไหนเข้ามาก็ได้มาทำธุรกิจอะไรก็ได้เนี่ยไม่เอาแล้วถูกไหม นำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์เราได้ BOI เนี่ย ไม่เอาแล้วถูกไหมหรือว่าเข้ามาโรงงานเหล็กเข้ามาตั้งในประเทศแต่ว่าใช้อุตสาหกรรมที่มันเกิดมลพิษในประเทศเราแบบนี้ไม่เอาแล้วถูกไหมดังนั้นมันต้องเลือกมากๆว่าจะให้เงินตรงนี้กับใครถึงจะทำให้มันเกิดประโยชน์ต่อไปสูงที่สุดนะคะนอกจากนี้ยังต้องมีเรื่องของกฎนะคะกฎระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยสมมุติว่าเราอยากที่จะสนับสนุน อุตสาหกรรม power electronics นะ อย่างเช่นชิปต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีกฎระเบียบมาตรฐานอะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้เป็นการคุ้มครองหรือว่าทำให้ผู้ประกอบการภายในประเทศเนี่ยสามารถที่จะยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองก่อนได้นะแล้วหลังจากนั้นถึงจะเริ่มที่จะต้องให้มีการแข่งขันจากประเทศอื่นๆทั่วโลกไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่มีวันที่เราจะสร้างอุตสาหกรรมภายในประเทศได้เลยมาตรฐานต่างๆอย่างเช่นรถเมล์นะคะถ้าจะเป็นรถเมล์ไฟฟ้าเนี่ยก็ขอเป็นรถเมล์ไฟฟ้าที่มีองค์ประกอบมี ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยที่ผลิตภายในประเทศให้มันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็ให้ทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยมาซื้อแล้วก็คือเป็นการสร้างมาตรฐานก็คือเป็นมาตรฐานที่ออกมาจากภาครัฐอีกเช่นเดียวกันนะคะหรือแม้ว่าภาครัฐเองจะต้องเป็นคนที่จะต้องจ้างงานเองก็เกิดขึ้นได้นะคะถ้าเราใช้เม็ดเงินเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะมันก็ยังมีทักษะต่างๆที่จำเป็นในยุคของที่เป็นการ สังคมผู้สูงวัยนะคะที่เราอาจจำเป็นที่จะต้องมีจ้างผู้มาดูแลผู้สูงอายุตามบ้านเนี่ยอันนี้ก็เป็นทักษะที่จำเป็นในอนาคตแล้วภาครัฐเองก็อาจจะทำหน้าที่เป็นผู้ว่าจ้างไปในเวลาเดียวกันนะคะอันนี้ก็เลยจะเป็นวิธีการนะคะทั้งคนทั้งกฎแล้วก็ทั้งเงินที่จะทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้เราไปสู่ การเจริญเติบโตที่มีคุณภาพในอนาคตค่ะ
ครับ แก้ได้แต่ต้องทำเยอะอยู่
ใช่
คนกดเงิน
ค่ะ
ทีนี้ฮะอยากฟังจากอาจารย์ต้นบ้างต่อเนื่องกันเลยนะครับว่าข้อเสนอของเราในการสร้าง growth ให้กับเศรษฐกิจไทยเนี่ยคืออะไร แต่บอยอาจจะต้องเรียกร้องเพิ่มเติมนิดนึงนะครับพอดีคุณใหม่สร้างมาตรฐานไว้สูง ต้องยืนฮะนั่งพูดนี่คือไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็คือ
กำลังว่าจะกระโดด
กระโดดวิ่งค่ะ
ครับ ผมขอสองให้การเปลี่ยนผ่านเนี่ยมัน จริงจังแต่ว่าเป็นธรรมมากขึ้นนะครับ สไลด์มาได้เลยครับ อันนี้ก็จะยกตัวอย่างไปแล้วนะครับ ในเรื่องรถยนต์ EV นะว่าเราแน่นอนเราต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานที่สะอาดมากขึ้น แต่จริงๆในเรื่องเทคโนโลยีนะครับ ในเรื่องบทบาทของรัฐเนี่ยไม่ควรจะฟันธงเทคโนโลยีขนาดนั้นว่า EV หรือแบตเตอรี่ประเภทไหนเนี่ยคือที่สุดถูกไหม ในแง่ของรัฐเนี่ยควรจะปล่อยให้มีการแข่งขันกัน นะครับเทคโนโลยีอย่างไฮบริดก็ยังมีการพัฒนาต่อยอดไปได้อยู่ แล้วก็มีการประหยัดพลังงานมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันก็มีประสิทธิภาพและพลังงานสะอาดมากขึ้นเรื่อยๆ รัฐเนี่ยไม่จำเป็นต้องฟันธงขนาดนั้น ว่าแบตเตอรี่ประเภทเดียวจะเป็นชัยชนะในอนาคต นี่ยังไม่พูดว่าส่งออกในอนาคตเราจะแข่งกับประเทศอื่นในอาเซียนได้จริงหรือเปล่า หรือเราจะเอาแค่อุดหนุนภายในตลาดภายใน อันนี้ยุทธศาสตร์ก็ต้องชัดเหมือนกัน หมายความว่าความจริงจังเนี่ยแล้วคุณคำนวณเรื่องสิ่งแวดล้อมเอาให้มันแฟร์นะ เพราะว่าคุณต้องดูทั้ง life cycle ถ้าพลังงานที่ผลิตยังไม่สะอาด ก็ไม่อาจนับได้ว่ารถหนึ่งคันไม่ได้ผลิต คาร์บอนเลยนะครับ แต่ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาผมพูดเนี่ยผมปิดสัญชาตินะ หมายความว่าต่อให้เป็นสัญชาติไหน ก็ควรจะยึดหลักการนี้ แม้แต่เรื่อง oversupply อย่างที่บอกว่าในอนาคต 3-4 ปีข้างหน้า ผมว่าเป็นเรื่องอเมริกาและยุโรปแล้ว ดังนั้นคุณปิดสัญชาติก่อน คุณไม่ได้แต่คุณต้องรู้ว่าประเด็นมันคืออะไร กระแสลมมันมาจากไหน จะได้รับมือถูกนะครับ แต่เรื่องที่อยากย้ำอีกเรื่องหนึ่งเป็นข้อที่2นะครับว่าตอนนี้เราพูดถึงการดึงดูดการลงทุนกันเป็นหลักใช่ไหมไปเอาฝรั่งมาดึงดูดการลงทุนไปจีบคนนู้นคนนี้มาบริษัทใหญ่ๆมา ผมคิดว่าทิศทางมันต้องชัดเจนกว่านี้นะครับ โดยผมเสนอว่าควรจะเป็นยุทธศาสตร์โลกคู่ขนาน มีทั้ง FDI แต่ก็มี Home Grown คืออะไรครับ ถ้าใครเป็นแฟนฟุตบอลประเทศอังกฤษบอลพรีเมียร์ลีกกำลังจะจบฤดูกาลวันนี้นะครับ ผมเลิกดูไปแล้วเพราะว่าทีมที่ผมเชียร์เนี่ยหมดลุ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือทำไมคนถึงรอติดตามฟุตบอลพรีเมียร์ลีก มันสนุกกว่าบอลบุนเดสลีกาในเยอรมันเพราะอะไร เพราะบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีแต่นักเตะต่างชาติ คุณเก่งมาจากไหนก็ได้ใช่ไหมคุณอาจจะมาจากแอฟริกามาจากยุโรปไม่มีโควต้า คุณเข้ามาได้เลย ใช่ไหมครับแล้วเราก็ดูบอลสนุกเพราะว่าคนเก่งจากทั่วโลกเนี่ยมาแข่งกันในบอลพรีเมียร์ลีก แต่คุณดูบอลบุนเดสลีกาบอลเยอรมันไม่ค่อยสนุกเพราะอะไรครับ เพราะมันมีแต่นักเตะท้องถิ่นเป็นหลัก เพราะมันมีกฎตั้งแต่เรื่องหุ้นของเจ้าของสโมสรแล้วก็มีเรื่องกฎการพยายามสนับสนุน นักเตะท้องถิ่นภายในคำถามก็คือคุณดูบอลพรีเมียร์ลีกสนุกแต่ทีมชาติอังกฤษเวลาไปแข่งบอลโลกทีไร สู้เยอรมนีไม่ได้ทุกที เพราะเยอรมนีเนี่ยใช้ยุทธศาสตร์จะเรียกว่าโลกคู่ขนานก็ได้ในขณะเดียวกันที่คุณให้นักเตะต่างชาติเข้ามาคุณก็ทำ homegrown ไปด้วยซึ่งอังกฤษสุดท้ายก็ต้องกลับมาทำแบบนี้นะครับหมายความว่าพยายามสนับสนุนว่าคุณต้องมีโควต้านักเตะท้องถิ่นขึ้นมามันถึงจะสามารถไปแข่งระดับชาติได้ในทำนองเดียวกันครับการพัฒนาอุตสาหกรรมก็จำเป็นต้องคำนึงถึงการมีฝรั่งเข้ามาต่างชาติเข้ามาแข่งจีนญี่ปุ่นฝรั่งยุโรปอเมริกาเข้ามาแต่ก็อย่าลืมว่าจะต้องพยายามสนับสนุนคู่ขนานผู้ผลิตในประเทศไปด้วยกันนะครับขอสไลด์ต่อไปนะครับผมยกตัวอย่างอุตสาหกรรมชิปของมาเลเซีย ชิปของมาเลเซียเนี่ยกำลังจะเป็นอุตสาหกรรมตัวเล็กๆชิ้นเล็กๆนะครับเรามองไม่เห็นด้วยซ้ำนะครับที่จะพามาเลเซียกลายเป็นประเทศรายได้สูง โตมารุ่นผมเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามาเลเซียเนี่ยโตมาคู่คี่กับเรามาโดยตลอด น่าจะเป็นรายได้ปานกลางเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วอีกไม่กี่ปีข้างหน้า หรือบาง milestone เนี่ยมาเลเซียไปแล้วแต่อีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะเป็นฉันทามติว่าโดยตัวเลขแล้วมาเลเซียจะกลายเป็นประเทศรายได้สูงและอุตสาหกรรมที่พามาเลเซียขึ้นไปเป็นประเทศรายได้สูงเนี่ยคืออุตสาหกรรมชิป โดยมาเลเซียเนี่ยเริ่มต้นจากการดึงดูดฝรั่งดึงดูดญี่ปุ่นดึงดูดยุโรปมาลงทุนในประเทศตัวเองนะครับแต่ว่าไม่ทิ้งสีแดงเนี่ยจะเป็นชื่อบริษัทฝรั่งที่เข้ามาลงทุนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับปลายน้ำก็คือการประกอบชิ้นส่วนใช่ไหม ไกลไปกลางน้ำก็จะเป็นเรื่องการทดสอบเป็นการผลิตวงจรรวมนะครับหรือ fabrication ต้นน้ำสุดๆก็คือการออกแบบชิปเองได้ แน่นอนมาเลเซียเนี่ยเปิดรับให้บริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุนแต่ในขณะเดียวกันเขาก็พยายามสร้างโลกคู่ขนานสีน้ำเงินเนี่ยคือบริษัทท้องถิ่นของมาเลเซีย จะเห็นว่าในทุกจุดที่มีการผลิตต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมีการสนับสนุนให้บริษัทท้องถิ่นของมาเลเซียเข้าไปอยู่ร่วมด้วยเริ่มต้นจากการเป็นซัพพลายเออร์ต่อมาก็สามารถผลิตของตัวเองได้กลายเป็นคู่แข่งในที่สุดแต่ไม่ได้กีดกันต่างชาตินะครับแต่สนับสนุนบริษัทท้องถิ่นให้มีแต้มต่อให้สามารถเข้าไปแข่งกับเขาได้ นะครับดังนั้นโดยรวมเนี่ยมันคือยุทธศาสตร์โลกคู่ขนาน ที่กำลังจะพาเปิดรับฝรั่งเปิดรับต่างชาติด้วยแต่กระตุ้นการถ่ายทอดเทคโนโลยีดังนั้นโจทย์ของการจัดการกับการลงทุน ควรจะเป็นยุทธศาสตร์โลกคู่ขนานที่พาคู่กันไป นะครับถ้าเป็นข้อเสนอผมคิดว่าเรื่องนี้ควรจะเป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่แค่ดึงต่างชาติหรือดูแค่เม็ดเงินแต่ต้องดูด้วยว่าจะทำยังไงให้เรามี homegrown มีบริษัทท้องถิ่นของเราเองที่เข้าไปอยู่ใน supply chain แข่งกับต่างชาติได้ด้วยนะครับผมคงเสนอประมาณนี้ครับว่าขอให้การเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันเป็นธรรมจริงจังแล้วก็มียุทธศาสตร์โลกคู่ขนานในการจัดการกับเงินลงทุนจากต่างประเทศครับ
นิดนึงครับเรื่องอุตสาหกรรมนี่แปลว่าเราเห็นชิปในมาเลเซียในไทยเนี่ยเราก็ดึงดูดทุนรถยนต์มานานแล้วนะฮะยานยนต์เนี่ยมานานแล้วจริงๆในมุมนี้ถ้าเราคิดคล้ายๆกันเราอาจจะต้องมี homegrown ของเราด้วยหรือไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับอาจารย์
Homegrown รถยนต์ของเราจะเก่งแต่เรื่องซ่อมบำรุงแล้วก็เก่งแต่เรื่อง mechanic เรื่องเครื่องกล ที่ผ่านมาความพลาดประการหนึ่งก็คือเราไม่ได้สนับสนุนให้เก่งเรื่องไฟฟ้าในรถยนต์สันดาปพอมันเป็น EV ที่กลายเป็นรถไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆก็เลยไม่สามารถไปต่อได้นะครับดังนั้นก็เป็นความในแง่หนึ่งมันต้องกระจายความเสี่ยงด้วยนะครับเพราะอย่างถ้าดูอย่างนี้แต่ละบริษัทเนี่ยมันก็จะมีภายในที่เก่งคนละแบบคุณออกแบบชิปเนี่ยชิปภายในมันก็มีหลายแบบนะมีตั้งแต่ memory chip logic chip จนถึงชิปปัจจุบันที่จะเป็นชิปสำหรับ AI ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งมันก็ต้องการทักษะคนละแบบหมายความว่าภายในรายละเอียดนะครับ ปีศาจอยู่ในรายละเอียดแน่นอนคุณต้องมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแล้วภายในต้นน้ำเองก็ยังต้องกระจายความเสี่ยงให้มีบริษัทหลายๆประเภทเพื่อรับมือกับ disruption ในอนาคต อุตสาหกรรมชิปในมาเลเซียหรืออิเล็กทรอนิกส์ในมาเลเซียเนี่ยจริงๆมันโลกคู่ขนานกับของไทยเนาะไทยเราเนี่ยหลังวิกฤตโชคดีหลังวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ย กระแสลมที่พาเราหมุนต่อไปมันคือยานยนต์ แต่ยานยนต์มาเลเซียเนี่ยปกป้องเกินไปถ้าใครได้เคยยินชื่อรถยนต์ยี่ห้อโปรตอนเนี่ยคือมาเลเซียอุดหนุนมากเกินไปการแข่งขันน้อยเกินไปมันมีจุดของมันอยู่นะไม่ใช่ว่าคุณปกป้อง ทุกอย่างแล้วคุณจะแข่งได้มันต้องมีทั้งปกป้องและแข่งขันพอชิปของมาเลเซียมันมีทั้งปกป้องและแข่งขันไปพร้อมๆกันมันก็เลยไปต่อได้ครับ
โอเคฮะเห็นเรื่องคนกดเงินจากคุณใหม่ละ ฟังว่าเอ้ยมันก็ทำได้ในการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ ฟังดูแล้วมันเหมือนเป็นเรื่องเทคโนโลยีซะสูงก็ต้องไปถามภาคธุรกิจเทคโนโลยีแหละครับว่าสร้างอุตสาหกรรมได้แล้วเนี่ยแต่ไม่